กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครน้อง Sumire กันนะครับนะ โดยตัวละครของ Sumire ครับนะเป็นตัวละครที่เราสามารถจะฟาร์มได้ไม่ยากครับ เพราะว่าเศษของตัวละคร Sumire เนี่ยเราสามารถแลกได้จากร้านค้านะครับนะสอบบนผลครับนะขอแค่เราสอบบนผลครับผมบ่อยๆนะครับนะเราก็สามารถปั้น Sumire ครับผมขึ้น 5 ดาวปืน 3 ได้ไม่ยากแล้วนะครับ รวมถึงในส่วนของปัจจุบันนะครับ Sumire ก็ได้ของรักมาแล้วนะครับ ซึ่งของรักของ Sumire ครับผมจะเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับนะตรงส่วนนี้ด้วยครับ ซึ่งทำให้ตัวของ Sumire ถึกขึ้นนะครับ และก็ยังเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีมาด้วยนะครับนะและบวกกับตัวของ Sumire ครับผมเป็นตัวละครเกราะฟ้านะครับนะจึงสามารถเอาไปรับมือครับกับตัวละครนะครับผมนะที่เป็นพวกการโจมตีสีแดงครับผมอย่างเช่นตัวของฮารุนะนะครับผมหรือนากิสะได้ดีมาก ซึ่งฮารุนะกับนากิสะก็ถือว่าเป็นตัวหลักครับผมที่ใช้ในส่วนของ arena ในอาคารกันพอสมควรเลยครับ อ่ะว่าแล้วก็ลุยเลยนะครับนะ อ่ะหมดเวลาเอาใหม่นะครับ <laughs> อ่ะอย่างตัวนี้ครับผมนะก็เป็นตัวของยูกะและก็นากิสะใช่ไหมมีนากิสะก็แปลว่าเราสามารถใช้ตัวของ Sumire นะครับผมลงได้ครับ แต่ฝั่งนู้นเขาก็มีชิโรโกะด้วยนะครับนะชิโรโกะค่อนข้างจะเป็นตัวอุปสรรคที่สำคัญนะ และก็ตัวของยูกะแล้วก็ใช้อิวนี่ครับในการลุยนะครับ ไปะลุยกันเลยครับ มาดูผลกันนะครับนะใครที่มีปัญหาครับผมกับตัวของฮารุนะนะครับนะตัวของ Sumire ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้งานได้ดีเลย
計算は完璧。落ち着いていこう。さっさと片付けよ。いしょ。やっ、行きます。仕方ないですね。これでとどめだ。
โอ้โห โอ้มิด3ดอก โอ้โห ทุเรศมาก
とどめだ。
โอ้โห ยิวนี่ฝั่งนู้นยิงเราโดนหมด พออีนี่ฝั่งเรายิงมิด3ดอกเจริญครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับนะเจอแบบนี้เข้าไปครับ <laughs> ปวดเหตุปวดเหตุ <laughs> อีลี่ฝั่งนู้นยิงโดน2ใน3อีลี่ฝั่งเรายิงมิด3เจริญ เอาใหม่นะครับนะ โอเคครับ ลุยกันต่อเลยนะครับ
計算は完璧。落ち着いていこう。よいしょ。ありがとう。
เก็บอิวลี่ได้แล้วนะครับนะ
わかりました。まだ終わらないわ。覚悟しろ。得意反射どもめ。
合理と理性はね。まだ終わらないわよ。
โอเคครับตอนนี้เหลือแค่ตัวของมาริน่าคนเดียวครับนะ ยูกะเราค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ
まだ終わらないわよ。
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เหลือแค่ skill อมตะนะครับเท่านั้น
仕方ないですね。
อย่างที่บอกไปครับนะยิงเราไม่ค่อยเข้านะครับนะ
勝利
Sumire ค่อนข้างจะมีพลังป้องกันที่หนาเอาเรื่องเลย
証明するわ。私の計算は完璧よ。
ตามนี้เลยนะครับนะ
どんどん計算結果をするのよ。
เรียบร้อยครับ ตัวของ Sumire ครับผมน้องแกจะเดินเข้าไปลึกพอสมควร ดังนั้นนะครับผมนะอิวริก็เลยมีโอกาสครับที่จะโดนลูกหลงตรงส่วนนี้ได้นะครับนะ
数学は真実を導く。私たちの勝ちよ。
ตัว Sumire เนี่ยก็คือผลักเดินไปตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับหรือตำแหน่งที่อิวริยืนอยู่นี่ก็สามารถไปยิงถึงอิวริได้ด้วยนะแล้วถ้าเกิดโชคดีครับผมเก็บฮารุนะได้ด้วยก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับ มาอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะ มาดูกันต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นได้ทั้งแท้งนะครับผมและก็ในขณะเดียวกันก็เป็นได้ทั้ง damage ในเวลาเดียวกันใครที่ต้องการทีมบุกสวยๆนะครับนะบอกแนะนำเลยครับ Sumire ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมบุกที่น่าสนใจมาก
私たちの勝率はかなり高い。
เพราะเราแทบจะมีตัวบุกถึง2ตัวเลยนะครับนะ
自信を持っていこう。逃げても無駄だ。
โดนโอ้โหไม่ตายครับชุนขายนิดนึงนะครับนะ
勝利証明するわ。私の計算は完璧よ。
เรียบร้อยครับนะ
ちょうどいい具合の刺激ですね。そんなに見ないでください。
นะฮะอิวรินะครับนะ อันนี้ตัวยอมรับอิวริมีผลงานที่ดีมากครับนะ อ่ะมาดูในส่วนของรอบสุดท้ายกันได้บ้างนะครับ ซึบากิไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ เปลี่ยนตัวดีกว่านะพยายามหาตัวละครเกาะฟ้าดีกว่านะครับนะอ่ะอย่างชุนนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเพราะว่าเราจะสามารถเอา Sumire ครับผมไปเดินได้นะครับนะ
1、2。
อ่ะโอเคครับป้าย
私たちの勝率はかなり高い。自信を持っていこう。覚悟しろ。得意反射どもめ。
เรียบร้อยครับยูรีฝั่งนู้นเขาถึงตัวเราครับนะ คงไม่น่ารอดแล้วล่ะเจอยูกะครับนะ ถ้าเกิดมีฮิโรฮะเรียกมาไวก็พอดัดกันได้ครับแต่ดูท่าทางไม่น่ารอดครับ
合理と理性。私の計算は完璧よ。
<laughs> ตามนั้นนะครับนะ ไม่ค่อยจะเจอฮารุนะเลยครับห้องนี้นะครับนะก็ต้องยอมรับครับว่าตัวของ Sumire เนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากเวลาไปต่อต้านในส่วนของตัวฮารุนะปีใหม่นะครับนะ เพิ่งจะเจอ <laughs> อ่ะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับนะในส่วนของคนที่จะลองปั้น Sumire นะครับอย่างที่บอกไปครับนะ Sumire เนี่ยสามารถจะแลกเศษได้ครับผมโดยการแลกในส่วนของร้านค้าสอบเบอร์ผลนะครับนะเราสามารถที่จะแลกเศษน้องแกแล้วก็ปั้นขึ้น5ดาวปืน3ได้และอย่างที่ทราบกันดีครับว่าถ้าเกิดเราติดตั้งในส่วนของของรักนะครับนะก็ทำให้ตัวของ Sumire ครับนะอึดขึ้นนะครับและก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการปั้น Sumire ต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าในอนาคตนะครับนะ Sumire ก็ยังสามารถเอาไว้ใช้ลงบอสพวกบอสโหดๆนะครับผมนะอย่างพวกบีน่าความยากดับ Torment นะครับนะ Sumire ก็สามารถเอาไปลงได้เช่นเดียวกันนะครับนะ อันนี้คือในส่วนของค่า stat ครับผมของ Sumire ที่ผมทำนะครับนะก็เป็น5ดาวปืน3ใส่ของรักครับผมของรักก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีและก็ได้ในเรื่องของพลังป้องกันที่เสริมมากขึ้นด้วยนะครับนะและถ้าเกิดเราอัพในส่วนของ skill พื้นฐานมากขึ้น skill ของ Sumire ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับในส่วนของลองเอา Sumire ครับผมไปลุย arena นะครับนะจะโหดแค่ไหนก็ประมาณนี้กันแล้วกัน วันนี้ผมฮอตแคทขอตัวลาไปก่อนครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามอยากให้ทดลอง arena ตัวไหนบอกกันได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ